อืมตั้งใจเรียนอืม อืมครูครับขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ
นี่เธอจะไปอะไรตอนนี้ครูกำลังสอนอยู่
อืมอืม ครู ผมปวด เกือบไปแล้ว เอ้า น้องไปแล้วไหมเนี่ย โหยหนักอยู่นะเนี่ยทำไมแบกคนเดียวอ่ะ มาไปห้องพ่อครูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มามาไปด้วยกันเดี๋ยวพี่เอาเท่านี้เราเอาเท่านั้นไปละกัน หนักไหม
ไม่ค่ะ
โอเคโอเคไปไป อืมเรียบร้อย เฮ้ย โอ้ยร้อนจังวะวันนี้อืม อ่ะทิชชู่
อืม ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปเรียนก่อนนะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร บาย
ไปเข้าห้องน้ำอะไรทั้งข้าปะโกหกครูเหรอ
ผมขอโทษจริงๆครับครูคือก่อนตอนระหว่างกลับไปช่วยรุ่นน้องยกของมาครับ
นี่ ยังแถอีกไม่สำนึกเลยนะ
โอ้ครูครู ครูผมขอโทษ